ลัคนาราศีธนู นะครับ ดวงชะตาของท่านในเดือน ตุลาคม นะครับเดือนที่ดาวมีการขยับย้ายถึงห้าดวงด้วยกัน ที่ผมพูดว่าห้าดวงนั้นเหตุผลเพราะว่านับรวมดาวพุธกับดาวศุกร์ด้วยที่ย้ายตั้งแต่ปลายเดือนกันยายน ดาวนะครับศุกร์และพุธพุธและศุกร์นะครับย้ายยี่สิบแปดกันยายน นะดาวศุกร์ย้ายมาอยู่ในเรือนสุภะ นะครับเท่ากับลาภะไปเป็นสุภะ นะฮะแล้วก็ดาวพุธเข้าเรือนเกษตรของตัวเองมีฤทธิ์มีกำลังมากเพราะว่าเป็นทั้งเกษตรเป็นทั้งมหาอุด ก็จึงเป็นเดือนตุลาคมที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะหาเงินหาทองได้อย่างมากทีเดียว แล้วก็เป็นตุลาคมเช่นกันที่คุณจะได้ make money นะครับจากสิ่งที่ริเริ่มใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆสิ่งที่ได้เข้าไปทำได้เข้าไปเกี่ยวข้องแล้ว นะครับนำมาซึ่งโอกาสและลู่ทางต่างๆที่ดีที่เด่น หนึ่งถึงห้า ตุลาคมช่วงนั้นการเงินดีนะครับ นะแต่ว่าช่วงนั้นรายจ่ายจะเยอะหมดไปกับเรื่องแฟชั่นเรื่องเอฟของเรื่องส่วนตัวแหละชาวลัคนาราศีธนูน่ะ บางทีก็มีของบางอย่างที่มองไว้ตั้งนานแล้วจะซื้อจะซื้ออาจจังหวะมาจัดไป หนึ่งถึงห้า นะครับ หกถึงสิบ นะครับยังมีความสำเร็จดีแต่ หกถึงสิบ ดวงจะต้องเกี่ยวกับงานที่ต้องมาเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยกว่าที่หลากหลาย สังคมที่หลากหลาย นั่นยังรวมความไปถึง การได้ศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมผมว่าจริงๆเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะนะครับวันที่หกถึงสิบ สิบเอ็ดถึงสิบห้านะครับเอ่อต้องบอกก่อนนะว่า ราหูย้ายสิบเจ็ดตุลาอาทิตย์ย้ายสิบแปดตุลาติดติดกันเลยนะฮะส่วนอังคารย้ายตั้งแต่สามตุลาคมแล้ว สิบเอ็ดถึงสิบห้าช่วงนี้หงุดหงิดจุกจิกเรื่องงานนะครับ นะติดต่ออะไรกับใครมักจะนำความจุกจิกหงุดหงิดใจมาให้อยู่ อารมณ์เสียอยู่บ่อยๆเหมือนกันช่วงนั้น นะระวังนิดนึง แล้วก็สิบหกถึงยี่สิบ ช่วงนั้นโอ้โหมีแต่คนให้การสนับสนุน มีแต่คนนะครับให้การเขาเรียกว่าส่งเสริมหรือแนะนำโอกาสช่องทางต่างๆที่ดีให้กับคุณ นะนี่ก็คือชาวลัคนาราศี เอ่อธนู นะครับ พอพอมานะครับต่อไปถึงยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบห้า นะช่วงนั้นงานก็ยังมีความสำเร็จต่อเนื่อง นะครับแล้วก็เป็นความสำเร็จในเรื่องของงานที่เหมือนกับคล้ายๆกับว่า คุณน่ะจะได้รับชื่อเสียงจากงานหรือสิ่งที่คุณเข้าไปทำสิ่งที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้อง นะซึ่งก็มีความโดดเด่นไม่น้อย แล้วก็ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ด นะฮะช่วงนั้นงานมีความสำเร็จดีแล้วก็จะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องที่ดินที่ทางอสังหาริมทรัพย์บ้านคอนโดยวดยานพาหนะต่างๆถ้าชาวลัคนาราศีธนู มี plan จะซื้อไอ้สิ่งเหล่านี้ที่ผมว่านะครับ ช่วงปลายเดือนตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงสามสิบเอ็ดโอ้โหช่วงนี้เหมาะมากเหมาะจริงๆนะเหมาะมากเลยกับสิ่งที่ผมได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว อย่างที่ผมได้บอกว่าเดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณหาเงินหาทองได้อย่างคล่องตัว นะครับดาวการเงินของคุณคือดาวเสาร์ไปอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าเขาเรียกโยกพระเสาร์ส่วนดาวศุกร์นั้นไปลอยเด่นในตำแหน่งตรีโกณร่วมธาตุไฟ นะครับกับชาวลัคนาราศีธนูเหมือนกับดาวพฤหัสที่ตรีโกณร่วมธาตุไฟกับชาวลัคนาราศีธนูและเป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งคู่แล้วไอ้ศุกร์กับพฤหัสตรงนี้ ใครทราบบ้างไหมครับว่าจริงๆเขาเรียกว่าคู่ทรัพย์สิน ก็ชื่อก็บอกตรงๆตัวอยู่แล้วว่าทรัพย์สินคู่ทรัพย์สินมันก็จะนำพามาซึ่งทรัพย์สินเงินทองสิ่งที่จะมีจะได้ตลอดแทบจะทั้งเดือน ส่วนอีลาหูนะครับที่ไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยย้ายวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเนี่ยนะ ราหูไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยมันแปลความหมายได้อีกอย่างหนึ่งคือคุณจะต้องเดินทงเดินทางบ่อยอยู่ไม่ติดที่ หรืองาน ทำให้คุณต้องเดินทางบางทีแบบว่าปุบปับปุบปับเอาเดินทางแล้ว นะครับซึ่งก็จะเป็นการเดินทางที่ดีเพราะว่าราราหูจะส่งผลในด้านนี้เพราะว่าเล็งไปยังเรือนการงานด้วย นะก็ส่งผลดีไม่น้อยนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องเดินทาง ให้คุณรู้ไว้ก่อนเลยว่าถ้าเกิดเป็นการเดินทางหรือยิ่งเดินทางแบบเอเชียใกล้ๆนะโอ้โห รับทรัพย์คูณสองคูณสามอย่างน่าอัศจรรย์นะ ส่วนนะครับส่วนในเรื่องของความรักซินแสหมิงขอแยกย่อยอธิบายเป็นรายละเอียดดังต่อไปนี้ ดาวพุธที่เข้าเรือนเกษตรและมหาอุดนะครับได้ตำแหน่งที่ดี ดาวศุกร์ซึ่งก็เป็นตัวแทนของความรักมีแสงความรักอยู่ในตัวมันเองก็ไปได้ตำแหน่งตรีโกณร่วมธาตุไฟกับลัคนาราศีธนู เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีธนูที่ยังโสดคุณมีโอกาสได้พบปะเจอเจอกับคนที่ดีคนที่ถูกใจนะ นะครับบอกช่วงจังหวะไว้ให้เลย สิบหกถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ใครเข้ามาชอบพอใครเข้ามาถูกอกถูกใจกันมีโอกาสจะได้คบได้คุย นะครับกันใน เอ่อ section ต่อๆไป หมายความว่าไม่ได้เจอเจอกันแล้วศูนย์เปล่าไม่ได้เจอเจอกันแล้วเป็นแค่คนรู้จักหรือคนที่ผ่านมาผ่านไปน่าจะเป็นคนที่เข้ามาคุยแล้วถูกอัธยาศัยต้องจิตต้องใจกันก็ได้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากเหมาะกับการที่คุณจะทำอะไรร่วมกับคู่ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใหม่ๆสิ่งที่คุณจะริเริ่มใหม่ๆล้วนแล้วแต่จะนำพามาซึ่งความสำเร็จทั้งสิ้นและจำเป็นที่จะต้องทำร่วมกับคู่ครอง เหตุผลเพราะว่าดาวพุธเองก็มีกำลังเหลือเกินนะครับแต่ก็บอกก่อนนะครับถึงพุธมีกำลังก็มีราหูมาเล็งดาวพุธอยู่ด้วยก็ระวังนิดนึงเรื่องอารมณ์การทำงานอะไรก็แล้วแต่บางทีมันมีความเห็นขัดแย้งกันบ้าง มันไม่ใช่อะไรที่ต้องเห็น คล้องไปทั้งหมดหรอกครับบางทีมันก็มีความเห็นขัดแย้งบ้างก็ระวังเรื่องอารมณ์นิดนึง อย่าไปทะเลาะขัดแย้งกันจนถึงกับมันขัดลาภก็แล้วกันนี่คือสิ่งที่ผมอยากกระติงและเตือน ให้ดีนะครับ ส่วนใครที่คุยคุยกับเพศตรงข้ามมาก่อนหน้านี้ นะครับจะเรียกว่าอยู่ในกำลังจีบกันกำลังรู้สึกพิเศษกันกำลังมีความรู้สึกว่าเออมีเขาแล้วมีความสุขคุยได้แล้วมีความสุขความสัมพันธ์น่าจะพัฒนาคืบได้ไปอีกขั้นหนึ่งในช่วงเดือนนี้จากช่วงกลางๆเดือนไปแล้วนะ ท่านที่สอบถามมาทางเอ่อ Facebook Fanpage ทาง TikTok หรือทาง YouTube นะครับต้องการปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยบ้านจัดบ้านอย่างไรให้เฮงให้ปังให้โชคลาภเข้าให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาโอเคชีวิตคนเรามันก็ต้องมีทั้งดีและไม่ดีแต่การจัดฮวงจุ้ยนั้นอย่างน้อยที่สุดเป็นการดึงพลังธรรมชาติที่ดีเข้ามาก็น่าจะได้รับพลังที่ดีนำพามาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง มากกว่านะครับบ้านที่ไม่ได้ผ่านการดูฮวงจุ้ยนะ หรือใครต้องการปรึกษาชะตาชีวิตส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นโหงวเฮ้งใบหน้าหรือ เอ่อวันเดือนปีเกิด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับทาง ไลน์ Official ไอ ดี ด้านล่างนี้เดี๋ยวเอ่อแอดมิน เขาจะแจ้งรายละเอียดให้ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีมีความสุขไปก่อนนะครับสวัสดีครับ